สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเก็บเห็ดนะครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศข้างหลังนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับทุกคนดอกไงคิมเก็บไหมซิมเก็บไหมโอ้
อายุ
เออใส่ใส่ใส่
ป้าป้าอ้างป้าหมูเจ้าคนน่ะ
นี่
เออ
มันน้ำจิ้มหน่อยนี่นะป้าหมู
ซิมหน่อยมาเก็บเห็ดผม
แม่แม่
มาไหมนัดมาไหมเดี๋ยว
แม่
เอาเอาอีกเอาอีก
เออซิมหน่อยเก็บ
นะ
เออเก็บเห็ดเออโอ้ยเอาไปแกงเฮ้ามาแรงเออ
แม่
เออ
แม่ดี
<laughs>
จับแล้ว
หมดไปหมดไป
แล้ว
โอ้ยเก่งแต่ว่าเก่งแต่ว่าซิมหน่อยเก่งแต่ว่าเก่ง <laughs> ไปหาเห็ดอีกมาหน่อยเก็บเก็บซิมหน่อยโอ้ยซิมหน่อยคือเก่งแล้ววะ
เอาไทยรถตีตัวนี้
ถ่ายกันมือ
เอาขึ้นได้หลายแท้ อืมจังว่า
ไม่พ่อ
จะเก็บจังไดดิพวกก็
นี่มีนี่
<laughs>
แม่
ยังเห็นก็ฟังอยู่
เดี๋ยว
ครับ
คือมันเขาเจ้าก็สิย่างรัวๆมือซื่อสิว่าเขาว่าเขาเจ้าว่าเฮาหาแล้วจังซี่แม่แม่
เอา
พี่เด็ก
เอามาอันนี้เอาไหม
นี่นี่
ทายนัดถือกล่องไงมึงไงมึงสิว่า
ว่าคอยถือมือตัน
หมอกระทายไปเลยก็เก็บเอาซื้อนี่แหละ
นี่หมูมาเก็บอยู่นี่นั่น
อืมนัดมึงก็เก็บทำไมมึงเก็บเลย
นัดเก็บเลย ไอ้มึงสิทายซื้อมือซื้อ
เออ
นั่นนั่นนั่น
ว้าบักขึ้นมาเห็นเสยวะ
นั่น
ว้าใช่ล่ะ
คุณน่ะ
แม่
เก็บแม่ลูก
มีบ่ซิมหน่อยซิมหน่อยเก็บเก็บเก็บโอ้ยซิมหน่อยมาเก็บเห็ดขมว้ายเรียบร้อย
เด็กต้นฟ้า
อ้าวเก่งแล้ววะ
โอ้เห็ดเสียน้ำ
ได้นะ
โอ้พี่ดิจัด
อืมอ่าถอยไป น้อยไป อ้ายังจงไว้อยู่เนาะ
นั่นน่ะสิบ่เห็น
อืม เสียดายใช่ไหม ก็ดี ว่าเขาเก็บมาว่านแล้ว
หยุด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 
เดี๋ยวไปลูกกินไทยก็เลือกนะ
เอาเอา เอา
โหมันมีกี่น้อยพวก
ชิมหน่อยมันเก็บได้อยู่รอให้ชิมหน่อยเก็บเอาชิมหน่อยแล้วเก็บ
เอ้ยอย่าหยุมหัว
อยู่หัวแล้ววันนี้
มันหยุมหัวอย่างเดียวเลยชิมหน่อย
หมู
จ้าแม่
ไม่ใช่ป้าเขาขึ้นมาหามึงอีกแล้วนะ
อันใดแม่
นี่เป็นกอบมือเศร้านี่
โอ้ยแม่แล้วได้เท่านั้นละเนี่ย
ไม่ได้สมันแล้วใหญ่กันเลย
พอนะ เออดอกไง
เอาไปใช้ตะกร้ากับแม่นัดเด้อหามเฮ็ดหัว มึงมันหนาบูดมูอยู่มันบ่ได้เก็บ
มันบ่ได้เก็บมันสูญแล้ว
เออว่าพวกกินเลี้ยงนะ
มันสูญ
จ้า
หมดแล้ว
กี่น้อยมันเก็บไว้ ป้า
โอ้คนนั้นนะแม่
นน้ำแม่นะ
ไปลุยน้ำเร็วลุยน้ำ
เอาน้ำแม่คุณน่ะอายแม่เราได้หลาย
แม่มา
แม่มา
ได้ไหม
เออชิมเก็บให้แม่มาชิมเก็บให้
แม่มาเอาน้ำลูกแม่แม่มาโอ้ยมือมันดึกแต่หัวดิเดี๋ยวนี้
โอ้เรียบร้อยแล้ว
ไป
อืม
บ่มามันออกไม่หลังลูก
แม่ เดี๋ยวเอาหัวไปใส่
บักจิ้มหน่อยละลูกมึงเอาแต่หัว
จะขา หาป้อม แม่มา กี่น้อยๆนี่เป็น
แม่กี่น้อยน้อยน้อยอะไรดิ
เกิดอีก เงากับแม่ลูก เงาไป
อย่าเพิ่งก็หักเงินแล้ว โอ้นานว่าไหม หักไปแล้วหักไปแล้ว
มึงมึง เอาแต่หัวเฮ็ดมันละ เฮ็ดไหม
กี่น้อยอะไรเด้อมึงเนี่ย
เออ โอ้
โอ้ สิบหน่อยเก็บเห็ด
ถ้าฝนตกมาแล้วก็ออกอีกไงมันไงแล้วเรื่อย
มาแล้ว
ๆมองบอกว่า
เราเราบ่คุ้น พื้นที่คือเฮา
ไปเอา
มาแล้ว
เฮามาฮู้จักไว้มาฮู้จักจังว่าหม้องมันออก
ครับ ครับ
บอกเพิ่นมาลงน้ำเด้อจริงจังได
<laughs> อย่าลงน้ำเด้อ
อืม
เราอยู่นี่ก็ค่อยไป
ทำไม
โอ้ได้เกือบเต็มตาแล้ว
อย่าเด้อป้าสิเก็บเด้อบักหลาเก็บมิเต้าหัวออก
โอ้เห็ดอะไร
หัว
นั่นเอามีดมาเสียนะ
นี่เลี้ยงกับตามดี
บ่ สิ้นเก็บหยัง
เรียบเน็ต
เก็บเม็ด
<laughs> ชิมามาเก็บเห็ดบ่
ครับผม
ปูน โอ้ยแม่งจอก ซุมยายกอบบ่ลงมาหอดพี่เหรอแม่ส่งเบิ่ง คือบ่เห็นนั่นมองแล้วคือบ่เห็นเราตัดขาเห็ดไหม เห็นอยู่บ่นั่น
ไป แล้วหาต่อ ปอดเห็ด
เร็วหน่อยเร็วหน่อยตับตับ
ตะกร้าหนึ่ง
โอ้ตับอร่อยมาก
เห็ดยังก่อนนี่เถอะ
เห็ดขม
เห็ดขม
เห็ดขมขม
ต้มไก่เหลือแต่ทุกคน
หมดเอาให้หอมมาอย่างนี้
เอาละครับทุกคนผมจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศในการ
เอาเห็ดมาให้ดู
เก็บเห็ดขมนะครับนี่ทุกคน เดี๋ยวก็เมื่อวานก็จะมีอีกตะกร้าหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นตะกร้าเมื่อเช้านะครับ ที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ ต้องต้มประมาณกี่น้ำนะ
สาม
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 สามสี่น้ำแล้ว
สามหรือสี่น้ำ
ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมหน่อยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ